อันหนึ่งห้องทั้งหลายในเรือนสกุลเป็นห้องอันลับ เป็นห้องอันกำบัง หญิงสกุลกุมาริกาแห่งสกุลนั่งอยู่ในห้อง พระภิกษุที่ประพฤติอนาจาระ ก็เข้าไปในห้องนั้นโดยเร็วโดยพลัน ปรามาสลูกพลันศีรษะลูกเล็กเด็กทารก พระภิกษุประพฤติอนาจาระดังนี้ชื่อว่าประพฤติอนาจาระด้วยกาย เด็กก็ไม่ได้นะ ตัทธกัตตโม วาจติโก พระภิกษุประพฤติอนาจาร อนาจาระด้วยวาจานั้นเป็นดังลือพระภิกษุจำพวกหนึ่งในพระศาสนานี้ ตั้งตนอยู่ในที่ประชุมสงฆ์ ไม่จะทำเคารพสงฆ์มิได้บอกกล่าวพระภิกษุสงฆ์เป็นเถระก่อน ก็กล่าวทำวิสัชนาอัฏฐปัญหาแสดงปาติโมกข์ยืนเจรจาไกวแขนเจรจานี่กิริยาที่ไม่เรียบร้อยทั้งนั้นเลยนะ คือว่าตัวจะพูด ตัวจะลุกขึ้นพูดอะไรแต่ว่ามีพระเถระอยู่ในที่นั้นก็ต้องขออนุญาตทำความเคารพซะก่อนก็บางแล้วก็บางบางทีก็มีนี่การไปพูดกันอ่ะมีพระเถระพระเจ้าฟังอยู่ แต่ว่าไม่ทำความเคารพซะก่อนที่จะพูดเนี่ย นะเนี่ยแล้วก็เวลาพูดก็ยืนพูด ไกวแขนเจรจา อันหนึ่ง อันตระคลังปวิโถปิพระภิกษุนั่นเข้าไปสู่โคจรคามแล้วก็กล่าววาจาว่าแก่หญิงและหญิงกุมารีว่าดูก่อนดูกระหญิงชื่อนี้โคตรนี้ข้าวกยาคูมีอยู่หรือเนี่ยถามถามผู้หญิงอ่ะถามเด็กหรือถาม สาวอะไรก็ตามนะคะ ถามว่าข้าวกยาคูน่ะยังมีอยู่ไหมเนี่ยอย่างนี้ แปลว่าคงเคยคงคงเคยจะรู้ว่าที่เนี่ยมีบ้านเนี่ยเขามีข้าวกยาคูเขาทำข้าวกยาคูไว้เสมอเพราะสมัยนั้นน่ะข้าวกยาคูถือว่าเป็นของดีนะคะบางทีเขาก็ใส่บาตรข้าวกยาคูเนี่ยตักใส่หม้อไปหรือใส่เทไปในบาตรอะไรก็แล้วแต่ ที่ ถวายพระภิกษุ ก็ก็เข้าไปถามอ่ะข้าวกยาคูน่ะยังมีอยู่หรือ กัดกิน หรือจะบริโภค ท่านจะให้แก่เราหรือเนี่ย นี่แต่ถามว่ายังมีอยู่ล่ะ จะให้จะรับได้ไหมหรือจะบิณฑบาตได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ อายังวุจติวาจะติโกอนาจโลภิกษุประพฤติดังนี้ชื่อว่าอนาจาระ อันประกอบไปวาจา เป็นอนาจารสองประการดังนี้นะ พระภิกษุประพฤติอนาจารนั้น บัณฑิตพึงรู้โดยสามารถแห่งพระบาลี อันเป็นปฏิปักษ์แก่คำที่กล่าวมานี้ อันหนึ่งพระภิกษุในพระศาสนานี้ ประกอบด้วยยำเยง มาพร้อมถึงพร้อมด้วยหิริและโอตปะ สุนิวัตโถสุปารุโตนุ่งผ้าเป็นปริมณฑลงามห่มผ้าเป็นปริมณฑลงาม จะย่างเท้าก้าวไปและก้าวถอยออกมา และจะแลไปในเบื้องหน้าและจะแลไปข้างโน้นข้างนี้จะแลและจะคู่แขนเข้าจะเหยียดแขนออกก็ย่อมจะนำมาซึ่งความเลื่อมใส มีจักษุทอดลงไปในเบื้องต่ำถึงพร้อมด้วยอิริยาบถรักษาอินทรีย์สำรวมทวารรู้ประมาณในโภชนะ ประกอบเนืองเนืองในชาคริยธรรม ตื่นอยู่แปลว่าไม่นอนมากอะไม่นอนทั้งวี่ทั้งวัน ตื่นอยู่ใน สกุลสิ้นการเป็นนิจ พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะมีความปรารถนาน้อยยินดีด้วยปัจจัยแห่งตน ไม่ละคนด้วยคฤหัสถ์และบรรพชิต อันกระทำเคารพ ในอภิสมาจาริกวัตร มากไปด้วยเคารพคารวะในบุคคลควรจะเคารพพระภิกษุประพฤติดังนี้ชื่อว่าประพฤติอาจาระแปลว่าสมควรนะคะนี่เป็นการประพฤติในสิ่งที่สมควรนะฮะ อ่าชาคริยะแปลว่า เนี่ยรู้รู้จักประมาณในการนอนและในการตื่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย แต่ว่าพระที่นอนกลางวันเนี่ย ท่านจะห้ามหรือเปล่าไม่ทราบนะ มีหรือเปล่าจะอยู่ใน อาจาระหรืออนาจาระไม่ทราบ จริงๆว่า นึกดูแล้วแล้วก็ ก็ไม่น่าจะนอนนะกลางวัน เพราะว่าอะไรท่านก็ไม่ได้ไปทำงานทำการอะไรให้มันดึกดื่น หรือว่าเว้นแต่ไม่สบายนะคะอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะนอนเพราะกลางวันนั้นน่ะก็ควรจะทำกิจในพระศาสนาการงานของพระภิกษุก็มีอยู่คือไปศึกษาเล่าเรียนหรือว่าไปปฏิบัติเจริญวิปัสสนาอะไรอย่างนี้มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ นั่งสมาธิทำความสงบอะไรประกอบด้วยสติให้ตื่นอยู่ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น และทีนี้ไอ้ไอ้นอนกลางวันเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์อะไรเลยนะคะแล้วก็ทำให้เสียประโยชน์ด้วย กิจการงานของพระศาสนาที่ควรจะกระทำก็ไม่ได้ทำ ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะ เพราะงั้นก็จะอยู่ในที่ไหนก็ไม่ทราบในที่นี้ก็เป็นแต่บอกว่า เนี่ยชาคริยธรรมเนี่ยนะคะประกอบเนืองเนืองในชาคริยธรรมเนี่ยหมายถึง ไม่ชาคริยธรรมเนี่ยเป็นธรรมที่ตื่นอยู่ ไม่ใช่นอน ไม่ใช่นอนเนืองเนืองนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตื่นอยู่เนืองเนืองนะ ว่าด้วยอาจาระบัณฑิตพึงรู้ดังนี้ก่อนแต่นี้จะว่าด้วยโคจระต่อไปโคจระนั่นมีสามประการนะอนาจาระน่ะ จาระอนาจาระน่ะมีสองอย่างด้วยกายกับวาจาแต่ว่าโคจระนี่มีสามประการ คืออุปนิสยโคจระหนึ่ง อารักขโคจระหนึ่ง อุปนิทันทะ โคจระหนึ่งเป็นสามประการด้วยกันดังนี้ ตัทธกัตตโมอุปนิสยโคจโร ล้ำโคจระทั้งสองนั้น แปลว่าพ้นจากล้ำนี่หมายถึงว่าพ้นจากโคจระทั้งสองนะคะมีสามนี่ อุปนิสยโคจระอารักขโคจระอุปนิทันทะโคจระมีสามอันนี่ท่านจะพูดเรื่องอุปนิสยโคจระก่อนนะคะยังไม่ไม่ ยังไม่ใช่เรื่องของ อา อารักขโคจระอุปนิทันทะโคจระบอกว่างั้นแล้วก็ล้ำโคจระทั้งสองแปลว่าพ้นจากทั้งสองอย่างนี้นะยังยังไม่เกี่ยวก็ได้ อุปนิสยโคจระนั่นเป็นดังลือวิสัชนาว่า พระภิกษุ อาศัยกัลยาณมิตร ที่ประกอบด้วยคุณนี่นะโคจระนะ คือได้เล่าเรียนและทรงไว้ซึ่งคาถาวัตถุสิบประการ ก็ย่อมจะได้ฟังนวังคะสัตถุศาสนา ศาสนา อันประกอบด้วยองค์เก้า มีสูตรนะ และชยะ เป็นอาทิ จะได้สั่งสมไว้ไว้ซึ่งสูตร ล่วงข้ามซึ่งความสงสัยจะทำปัญญาให้เห็นตรงยังจิตให้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัยศึกษาตามภิกษุที่เป็นกัลยาณมิตร นะ ตนก็เจริญด้วยศรัทธาและศีลและสดับและปริจาคและปัญญาพระภิกษุประพฤติโคจระดังนี้ชื่อว่าอุปนิสยโคจระ อาศัยอุปนิสยนี่เข้าไปอาศัยนะคะ อุปนิสยปัจจัยนั่นแหละเข้าไปอาศัยบุคคลพระภิกษุที่เป็นกัลยาณมิตรนี่ ที่ท่านเล่าเรียนศึกษาทรงไว้ซึ่งพระสูตรนะ แล้วก็ประกอบไปด้วยวัดในพระศาสนาการเล่าเรียนนั้นมีองค์เก้าอะไรนี่ตามที่มีไว้นะคะในหลักฐานน่ะเพราะฉะนั้น อันเนี้ย ก็จะล่วงข้ามความสงสัยเสียจะทำปัญญาให้เห็นตรงอะไรเนี่ย เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ตามที่ ไปศึกษาหรือไปได้ยินได้ฟังมาจากกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรในที่เนี้ยก็หมายถึงอาจารย์นะคะ นี่เป็นโคจระ ควรไป นี่ สามท่านวางหัวข้อไว้สามอย่างที่สำคัญและนอกจากนั้นก็เป็นบริขารถ้ามีสามอย่างนี้แล้วนอกจากนั้นก็มีด้วยนะคะ นี่ชื่อว่าอุปนิสย โคจระคือว่าควร ควรไป อาเสวนะกับอาจารย์นี่ นี่เพื่อเป็นที่อาศัยอาจารย์บอกเล่าศึกษาเล่าเรียนจะได้เกิดสติปัญญาเนี่ยอันเนี้ย ควรไปหนึ่งนะคะเรียกว่าอุปนิสยโคจระคือว่า ควรจะต้องเข้าไปอาศัยอาจารย์ผู้ที่ท่านมีความรู้หรือแตกฉานในพระไตรปิฎกนี่ กะตโมอารักขะ อารักขะโคจโล อารักขะโคจระที่สองนั้นเป็นดังลือนี่ อารักขะโคจระนั้นพระภิกษุในพระศาสนานี้เข้าไปในโคจรตามเดินไปตามถนน มีจักษุทอดลงในเบื้องต่ำนะฮะเล็งแลดูชั่วแอกหนึ่งประมาณ เป็นประมาณสำรวมเป็นอันดีณหัตถิ โอโลเก เกนเกนโต ไม่แลดูช้างไม่แลดูม้าไม่แลดูรถไม่แลดูคนเดินเท้าไม่แลดูสตรีไม่แลดูบุรุษไม่แลดูในเบื้องบน ไม่แลดูในเบื้องต่ำไม่แลดูในสระใหญ่และสระน้อยพระภิกษุประพฤติดังนี้ ชื่อว่าอารักขโคจระ แปลว่า รักษาใช่ไหมคะ รักษาอารมณ์นั่นแหละนี่ รักษาอารมณ์ที่ ที่ไม่ควรอ่ะ แล้วก็ รักษาอารมณ์ตามพระวินัยกันแล้วกันเนี่ย ก็เรียกว่า อารักขโคจระ หรือจะว่ารักษาอารมณ์ตามพระวินัยก็ได้นะคะ อุปนิพันธโคจระนั่นเป็นดังลือ อุปนิพันธโคจระนั่นว่าพระภิกษุในพระศาสนานี้ อุปนิพันธะ พันธะนี่หมายถึงผูก ผูกพันไว้นะคะ ผูกจิตไว้ในพระสติปัฏฐานสี่ นี่เนี่ยโคจรน่ะควรน่ะเป็นของที่ควร คือว่า เนี่ย จิตใจของพระภิกษุนี้น่ะ นะคะ ควรจะมี เป็นไปในสติปัฏฐานควรจะเป็นไปในอารมณ์คือสติปัฏฐานสี่ ให้สมด้วยพระ ด้วยวาระพระบาลี ที่องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาว่า โกจะภิกขเว ภิกขุโนโคจโรดูกรภิกษุทั้งหลายทำแบบเป็ดทำดังลือ ในพระสติปัฏฐานทั้งสี่ชื่อว่าโคจระ ชื่อว่าควรควรไป แปลว่าจิตเนี่ยควรจะไปในอารมณ์อย่างนี้นะคะ คือเป็นอารมณ์แห่งพระภิกษุ เนี่ย สติปัฏฐานสี่น่ะเป็นยังไงถึงชื่อว่า ควรจะเป็นอารมณ์แห่งพระภิกษุนะ เป็นอารมณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระบิดา นะสติปัฏฐานเนี่ย เป็นอารมณ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เจริญสติปัฏฐานเหมือนกันนะไม่ได้พ้นไปจากสติปัฏฐาน ควรเป็นอารมณ์ของพระภิกษุเพราะเป็นอารมณ์ของสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบิดานี่แสดงว่าสติปัฏฐานกันรับรองแล้วนะคะ พระสติปัฏฐานทั้งสี่มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นอาทินี้ชื่อว่าเป็นโคจรแห่งพระภิกษุควรเป็นอารมณ์ของพระภิกษุนะเนี่ย พระภิกษุประพฤติดังนี้ ชื่อว่าอุปนิทันทะ โคจระที่สามแปลว่าพระภิกษุเนี่ยควรจะผูกจิตใจไว้ในสติปัฏฐาน เนี่ย อารมณ์น่ะจิตใจเนี่ยควรจะผูกไว้ในอารมณ์มีสติปัฏฐานเป็นอารมณ์ของจิตใจนั้น เรียกว่าอุปนิทันทะเนี่ยที่ว่าจิตใจน่ะไปในอารมณ์ที่ควร เป็นอารมณ์เป็นโคจระโคจรนะคะที่สมควรอย่างนี้นะแหมนี่แสดงว่าสติปัฏฐานนี่มีความสำคัญมากในพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ คือเป็นหนทางเป็นพุทธประสงค์ที่จะนำสัตว์ให้พ้นออกจากทุกข์คือสังสารวัฏนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ดิฉันไปต่างๆในที่ประชุมนี่สังคมธรรมะต่างๆเนี่ย หลาย จังหวัดหลายสิบจังหวัดก็ว่าได้ใช่ไหม เรื่องธรรมะอันนั้นน่ะแต่ว่าไปประชุมที่ไหนที่ไหนเวลาเนี่ย ไม่มีความเข้าใจแล้วเรื่องมหาสติปัฏฐาน ไม่มีทุกแห่ง ไปที่ไหนก็เหลือกันอยู่อ่ะพอไปถึงก็จะเราจะพูดกันเรื่องอะไร เขาก็บอกว่าเขาอยากรู้เรื่องมหาสติปัฏฐาน หรือเรื่องวิปัสสนากรรมฐานใช่ไหมฮะ ก็อันเดียวกันแหละ ทำวิปัสสนาก็คือทำมหาสติปัฏฐานทำมหาสติปัฏฐานก็คือทำวิปัสสนา เนี่ย เขาก็บอกว่าทีนี้ก็ลองปรึกษากันทุกที่ประชุม ลองปรึกษากันว่าทำยังไงถึงจะถูกต้องตามมหาสติปัฏฐานให้ทำยังไงทำยังไง วิปัสสนาเนี่ย ที่ถูกเนี่ยจะทำยังไงเดี๋ยวนี้เหลือกันอยู่แค่นี้ค่ะ เหลือเหลือที่ประชุมทุกแห่งเหลืออยู่เพียงว่าปรึกษากันว่าเราจะทำยังไง แสดงว่าสติปัฏฐานน่ะทำยังไงก็ไม่รู้แล้ว เห็นไหมคะ หมดแล้วนะจะทำยังไงก็ไม่รู้หมดแล้ว เหลืออยู่แต่เพียงปรึกษากันว่าจะทำยังไงก็ยังดีขอให้เหลืออยู่ว่ามีฉันทะมีความพอใจที่จะปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นความสำคัญในพุทธศาสนาที่เรานับถือนะยังมีความสนใจว่าอยากจะทำอยากจะรู้ก็ยังมี ดีกว่าไม่อยากรู้ไม่ต้องการจะรู้ซะเลยก็เป็นอันมาหมดกันเท่านั้นเองนี่ก็ยังอุตส่าห์เหลืออยู่นิดนึงเหลืออยากรู้ว่าจะทำยังไงกันเท่านั้นเองเวลานี้เหลืออยู่เท่านี้แหละทุกแห่งในที่ประชุมทำอย่างไรเนี่ยไม่รู้แล้วลงปรึกษากันอยู่แล้วว่าจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องมรรคผลนิพพานเนี่ย เราก็ไม่ต้องพูดกันยังไม่ต้องพูดกันล่ะ อย่าไปพูดทำไมล่ะทำยังไงเนี่ยที่ก็ไม่รู้แล้ว นั่นนะคะ นี่ขอให้พวกเรารับทราบไปด้วยนะ ว่าพระพุทธศาสนาน่ะ หมดไปแค่ไหนแล้วเสื่อมโทรมไปแค่ไหนแล้ว เหลืออยู่แค่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นยาก ที่คนจะ รู้เข้าถึงเหตุผลได้เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าถ้าใครรู้ ก็ชื่อว่าเป็นลาภอันประเสริฐนี่เป็นอย่างนี้ยากนักเพราะฉะนั้น คนที่ได้รู้ได้ฟังได้เข้าใจก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐไม่เสียทีที่ได้มาพบพระพุทธศาสนานะคะ เพราะว่าสติปัฏฐานนี่มีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้นเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นไม่มีศาสดาใดจะสอนได้ เพราะฉะนั้นก็ ชื่อว่า เป็นลาภถ้าใครได้รู้ เนี่ยของั้นขอให้เราทราบว่าอย่าประมาทอย่าประมาทนะคะ จะหมดอยู่แล้ว แล้วก็ เวลานี้ก็ เหตุผลที่เข้าใจกันถูกต้องก็ลำบากแล้วเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว ขอให้ระวังหน่อยขอให้สังวรหน่อย จะไปปฏิบัติที่ไหน จะไปทำอะไรที่ไหนปฏิบัติอย่างไรก็แล้วแต่เถอะ แต่ว่า ต้องระวังเหตุผล ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมที่ปฏิบัตินั้น ถูกต้องตามมหาสติปัฏฐานไหมเพราะเวลานี้มันหายากแล้วคนเข้าใจสติปัฏฐานนี่ก็หายากเต็มที ไม่ว่าบริษัทไหนทั้งนั้น หายากเต็มทีแล้วเพราะงั้นขอให้ระวังหน่อยแต่นี่เราจะระวังได้ว่าถูกต้องหรือไม่การที่เราจะรู้ว่าการปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องมหาสติปัฏฐานหรือไม่เป็นทางของวิปัสสนาหรือไม่นั้นเราจะรู้ได้อย่างไร เราก็ต้องศึกษาใช่ไหมคะถ้าผู้ศึกษาแล้วก็มีกำไรมีทุนได้เปรียบสามารถจะรู้ได้ไปตัดสินได้ใช่ไหมคะ เนี่ย เราก็อ๋ออันนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่นี่เราก็รู้ได้ถ้าเราไม่ศึกษาแล้วก็ไม่มีหวัง ผู้ไม่ศึกษาแล้วไม่รู้อีฉันก็จะไม่ลงโทษ เพราะว่าคนไม่เรียนหนังสือก็ย่อมจะอ่านหนังสือไม่ออกอยู่นั่นเองถึงแม้คนอ่านหนังสือไม่ออกใครก็จะเขียนหนังสือให้ดูอ่ะเขียนผิดเราก็ไม่รู้เขียนถูกเราก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วน่าเห็นใจ แต่คนศึกษาแล้วผิดนี่สิฉันน่าจะลงโทษเหลือเกิน ศึกษาแล้วรู้แล้ว ยังผิดได้ ยังไม่รู้อีกว่าเขาเขียนหนังสือนั้นผิด <coughs> อันนี้แหละน่าลงโทษ ถ้าคนไม่รู้แล้วไม่เป็นไรเป็นธรรมดาอยู่เอง เพราะฉะนั้นเราที่เป็นนักศึกษานี่ <coughs> ระวังหน่อยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้มีเหตุผลด้วย เพราะว่าศึกษาแล้วไม่รู้นี่เสียเวลาเหลือเกิน แล้วก็ยิ่งผิดด้วยยิ่งร้ายใหญ่ ความเห็นจะเห็นอะไรลงไปจะตัดสินอะไรลงไปในที่ไหนจะเชื่ออะไรลงไปในที่ไหนขอให้มีเหตุผลและหลักฐานด้วย ไม่ใช่เชื่อตามใจไม่ใช่เชื่อตามเขาว่า <coughs> อันนี้พระพุทธองค์ทรงห้ามไว้ ไม่ใช่เชื่ออย่างนั้นนะคะ ต้องมีเหตุผลและเราศึกษานี่แล้วทำไมอ่ะเราก็มีหลักฐานเป็นเครื่องมือเรามีแผนที่เป็นเครื่องดูอยู่แล้วทำไมจะเดินให้หลงทาง คนโง่ที่ถือแผนที่ไปในมือมีแผนที่อยู่แล้วมีการศึกษาอยู่แล้วและไม่ดูแผนที่ยังเดินให้หลงได้เนี่ยสมควรไหม สมควรไหมจะได้ชื่อไหมว่าเป็นนักศึกษาไม่สมควรอย่างเอกใช่เพราะงั้นคนที่ไม่ศึกษาเนี่ยอีฉันไม่ ไม่ลงโทษเท่าไหร่ในใจ เพราะว่าเห็นใจต้องเป็นธรรมดาอยู่เองแต่ที่เป็นนักศึกษาสิ ทำไมล่ะเรามีเครื่องมืออยู่แล้วทำไมเราถึงจะทำให้เลอะเทอะที่ได้ตัดสินไปแม้ตัวเอง ตัวของตัวเองก็ตัดสินการกระทำของตัวเองไม่ได้ตัดสินความเข้าใจของตัวเองไม่ได้ก็ยังจะหลงไปทำไอ้ที่มัน ผิดทางอยู่นั่นแหละ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นทาง ตรงต่อสติปัฏฐานหรือว่า วิปัสสนานะคะอันนี้ น่าจะลงโทษเหลือเกิน ต้องระวังหน่อยค่ะจะเชื่ออะไรก็ตาม เขาว่าอย่าเชื่อเพราะเขาทำกันมากอย่าเชื่อเพราะว่าอาจารย์ผู้นี้ควรจะเชื่อได้อันนี้ไม่ได้ทั้งนั้นท่านห้ามไปแล้ว เพราะเขาอยู่ป่ามานานอะไรอย่างเนี้ยเขาสงบดีอะไรไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดเลย ถ้านักศึกษาเอาจะจะถือเอาเพียงแค่นี้แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งศึกษาให้มันเสียเวลาทำไม ศึกษาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ สติปัฏฐานสี่นะคะ มีกายานุปัสสนาเป็นต้นนะคะ นี่ แล้วก็ พระภิกษุ ประกอบแล้ว และประกอบด้วยดี ด้วยอาจาระนี้ก็ดีด้วยโคจาระนี้ก็ดี คือว่าประพฤติสติปัฏฐานก็ดีมีสติปัฏฐานเป็นอารมณ์ก็ดีนะคะ ชื่อว่าอาจาระโคจระสัมปันโน